สบายดีกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ อี พี ใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอ่าพ่อกับแม่น้องตายเนาะว่าเพิ่นสิกินหมูกระทะเป็นอยู่ <laughs> ครั้งแรกของเพิ่นพี่น้องแล้วก็
บ่เคยกิน
อ่าบ่เคยกินเนาะแล้วก็เพิ่นคิดอยากคั่นแหละเดี๋ยวสิทายเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิกินเป็นหรือบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศสบายดีบ่ครับจริง
มันก็เบิ่งมันจะกิน
อี พี ใหม่ อี พี ใหม่บ่าวคำตุ้ย
สบายดี
แล้วก็แม่เนาะสบายดีนี่น้องใต้ไอ้ซุกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สาวใหม่ทางนั้น <laughs> ยังรออ่าพอเพิ่นขึ้นมาเนาะ
มึงรอพอ
โอ้มันคือบ่แจกแล้วเอาขวากะขึ้นเลยนะ
เออเออแม่นเลยนะ
อ่ะยากเลย
แล้วก็
ไปเลยเด้อ
ยากเลย
เอาเลยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าถ่ายคลิปก่อนมันก็ยาวเลยเนาะเลยมาถ่ายคลิปใหม่มันจังลงง่ายเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเอ้ยพอเพิ่นมาได้หน้าเลยเนาะ
เออ
สบายดี
สวัสดีเออ
<laughs> พอดีนะพี่น้องเอ้ยมามา
มาลองมากินหยังเลยอันนี้
ว่ามานั่งสิเฮ้ย
เขาก็จะเอิ้นหมูกระทะ
หมูหมูหมูกระทะเออพอสิลองเบิ่ง
มากระทุ
มามา
<laughs> นี่ก็
เออแล้วก็จะกันยังมาปีไงพอแล้วนั่ง
สตีฟเนาะมาเลยเนาะสบายดีเพื่อนไกลๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออเฮ้ยจะมานั่งสิ
เชิญเลย
ถามคนเพิ่น
มันสิบ่เติมเลย
เหมือนนี่ <laughs> ยังอยู่ซื่อกันยิ้ม
เฮ็ดจะไว้กินอันนี้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดจะไว้คำถูก
อ้าวไม่ถูกกระเบื้องเขากินสิ
โอ้ยก็เบิ่งแล้ว
เดี๋ยวให้มันสุกกับคีมกินพอเลย
เอาน้อยเดียว
อันบ่
เออ
บ่ยากง่าย
เออ <laughs> ให้ช้าตายเห็นเออ
โอ้
เอาเป็นนวดไทยที่เห็น
ขีมให้
เนี่ยเป็นคนไทยที่มอนไทยนี่อยู่ตรงนี้
สอนวิธีกินแบบไรแบบไรเนาะ
เออนี่เดี๋ยวมันสุก บัวถ้าได้สุกใครสิเผา
เบิ่งเฮ็ดจะไว้
เออ
โอ้บ่เคยกินจักเทื่อกัน
เดี๋ยวมันห่อนแป๊บนึง
อย่าเผาดิ
บ่
รอมันห่อนมันสีแบบ
เขากับผ้ากิน
ตัวนี้นะน้ำอิหยัง
สุก
นี่
นั่น
ยับเอาหมอตีเลยตีหมอตีได้แล้ว
อันนั้นน้ำซุปมัน
เอานั่ง
เข้ามาไหน
เอาว่างให้ไว้
เอามาไม่ตู้ตัวหนึ่งเอามา
ก็พอดีเด้อ บ่ข่อยบ่กินข่อยกิน
มันมีฟันอยู่
บ่บ่กินนะ
ไม่ตู้
ไกลเด้อ
เอาลองเบิ่งเนาะ
ไม่ตี
มื้อนี้
อยู่ไกล
<laughs> ยกโป้ให้ข่อยหน่อยติ
เออผมเคยเห็นจะเสือ
เออ
นี่
อันนี้จะว่ามันหอมเลย
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง
หวานเนาะ
บรรยากาศ
พอบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออดีแหละพอมาก็ว่าได้สิฝากมาให้ได้อยากได้บอลอยู่เรื่องไอ้น้อยอยู่
เออ
โอ้ยอย่าสิฝากพวกเปลืองค่าฝากนะ
เดี๋ยวสิพาเขาเออ
แม่นบ่
นี่นะนะ
ไปซื้อเอา
เอามาซื้อ
อยู่ดาวก็มี
เอง
ฝากเงินมาซื้อโลด
ฝากเงินหันเนาะ
นี่นะนะ
เราซื้อเลยแล้ว
โอ้
จะซื้อนะ
แต่ก็ได้ไปเสียเงินอีกอย่างน้อยก็ร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้ฮะค่าฝาก
เที่ยงข้าวผักบ่
อืมเสียน้ำมันไปเอาอีก
มีตังค์เด้อ
โอ
ตังเจริญแค่พันหนึ่งเอง
้
เฮ็ดแต่บ่กินนะบ่สู
ถึงบ่วะ
พันเดียว
พันพันกว่าเอง
แหม
เออผู้ใดตัวใดซุกๆอย่างเงี้ย
ยัง มีคนอยากฝากมาอยู่
หมอต่อย
คอย
อันนั้นเด้
คันสิฝากเป็นเครื่องใช้แบบนี้หันซื้อเอาอยู่ลาวพี่น้องโอ้บ่อึด
เออ
บ่
แม่น
มันบ่ได้เสียค่าฝากอีก
ฝากเงินเอาเนาะ
อืม
มันอันนั้นกลัวมันบ่ได้เสียดาย
ไม่สามีมันกินอะไรได้เลย
ทั้งเสียค่าฝากทางนั้น
ได้
ขีบเป็น
ทางนี้
ได้แน่นอน
บ่พอดิเอ้า
เสียน้ำมันไปเอา
โอ้ย
เบิ่งไหนสิปอดิ
หอนเด้อหอนเด้อ
อืม
เดี๋ยว
อ๋อยังพอแล้ว
อืม
อ่าเรียกเขา
แล้วแม่เฮ็ดบ่เป็นบ่เอา
เนาะ
เอาตัวมันชุกในอะไรเออ
เอาไว้แล้ว
ให้มันสุกนะเด้อ
รอมันเฮิงๆก่อนเออให้มันสุกนะ
โอ้
บัดอันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ยาก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสุก
จะได้ก่อน
สองสาวนี่มิแต่แน่เฮ้ย
แป๊บนึง
มาแล้วก็
มะพร้าวถาดจังหน่อยอดใจ
มาลองเบิ่ง
ได้บ่ได้จำแจ้งกูสั่ง
จังหน่อยจะ จังหน่อยจังหน่อยจะปิดกล่องแล้วสิยุ่มยุ่มยุ่ม
จ้ามึงจับกับ
บ่ผ่าบิดดอกสันนะ
โอ้ อันนี้ว่าอัน
เออ
เขาไปกินบ่ไป
มันต้องสุกเบา
กินที่หมอนี่
อีหยังก็เอิ้นชื่อว่าจะได
เอออยู่ในหาดเขาจะก็กินแบบนี้
อุ้ยฮะเนี่ย
หมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะโอ้
หมูกระทะบุฟเฟ่ต์
คันอยู่ในหาดเขาจะก็เอิ้นบุฟเฟ่ต์นะมั้ง
อันนี้หมูจุ่มนะน้ำมัน
ว่า
เออ
บุฟเฟ่ต์ว่า
บัดไผ่เขากันเด้อ
แก้วมันเข้มแห้ง
ความหมายของบุฟเฟ่ต์นั่นแบบว่ากินบ่อั้นฮะ
เด้อคำทุกเด้อไผ่เขากันเด้อจะไปเฮ็ดให้พ่อกินคักๆเด้อบาทหนึงเด้ออยู่หน้า
เอาอีก
ยุกมาแล้วไปยังผักช่วงสิกินกับ
เฮาพุ่น
เจ้าเยอะสิ
ผัก
มันสิจัดเตียง
วะนะ
บ่เอาผักลงนี้
ดีๆ
บ่
โอ้ไผ่เขานี่ก็จะมาได้อยู่หน้าเว้ย
มันได้สุกอันนี้เนาะ
เอ้าพ่อแม่น่ะ
ทุกแน่แล้วนี่
ยังอยู่ว่าทุกบ่
กินได้มาหาเขา
มันได้สุก
ฮะ
กินไร
บ่ปานใดดอก
เนาะ
เดี๋ยวมัน
ที่ไปสู้กับบ่เป็นนั่นนี่เนาะ
เดี๋ยวมันสุก
เป็นนั่นน่ะเว้ยบ่เป็นก็เสียบเอาตัว
กูก็ว่าจริงเหตุคือกัน แล้วบ่เคย
กินใจกับผักหันแห้งแสบ
ใช้ละพัก
นี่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 
เอามาพุ่น
ตัก
นี
ตัก่ออก
ผักตัวยุบนี่
สุกแล้วมั้ง
บ่
มันจะว่าเสียผักอะนะ
เออตักให้เราเนี่ย
เอาใส่เออ
เอาสวยมาตรงมันจังหนักมาหย่อน
เอาเอา
เออ
เออ
เออพอ
ก็มาหย่อยเส้น
ไป
พอแล้ว
ยานมันป่งใส่
แล้วก็ใส่แจ่วแล้วก็ใส่
ตักแก้วใส่เอาเอาบ่วง
หมู
โอ
ตักแก้วใส่
ตอนนี้บ่เคยเห็นเอ
้
เออ
้ย
โอ้
เออแล้วก็คนมัน
<laughs> นี่แหละครั้งแรกเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เคยจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
บรรยา
บ่เคยจักเตื้อ
ก้อยข้าวปุ้นเลยก้อยข้าวปุ้นเลยบ่เคยจักเทื่อนี่
บรรยากาศแบบนี้หายาก
เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดบ่เป็น
ฮะ
อันแม่จะสิ
แม่ไอ้ตัว
หมูกระทะหมูกระทะนี่
โอ้บ่าวคำเตยว่าท่านได้กินพอตอนเฮ้ย
ไปจิเพิ่มดิเฮ้ย
ดึกเบิ่งฮะ
กินแล้ว
คำแรก
เออข้าวแค่นี้ก็หอนเนาะ
จึงเบิ่งเบาคำสิงกินก่อนแล้วพอไรจังสิกินน้ำลัง
อ่านี่นะนี่
เออ
ซุกเบิดละ
อย่าช่วยออกข้างบ้าน
นี่ไว้ใจไปกินอยู่ปากเตะบ่ได้
เอาย่อเลย
อืม
อืม
ข้อยก็บ่เคยกินคือกันแหล้วแต่แบบ
บรรยากาศการกิน อยู่เพื่อนน้องตายเนาะ
ไปอร่อยจะบ่
กูสิย่อสวยกินกับปุ่น
หมูกระทะ
ไปเรื่องของกันนะ
เออจังซั่น
โอ้
สองคนนั้นเป็น นางเลาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมันสุกก่อนสิจีบให้ผู้สาวเนาะ
แล้วทำไมว่าให้กินบ่คัก กินให้เอาดูก่อนมาใส่เฮ็ด
เออเป็นสุภาพบุรุษในตี้บ่าวสุ
สุกแล้วนี่
ตัวนี้สิ
ฮะ
พวกนี้บ่ได้เรื่องเลย
เผ็ดเนาะ
แหมตรงนี้เพื่อว่า
<laughs> หยอกเลย
โอ้
ง่ายแล้วจังอยู่
บ่าวคำเตยกับบ่าวคำสิง
ไม่ใช่เดียว
ที่ของผู้สาวที่คำถูก
อ่าเดี๋ยวมันถามสุกกันตี
จะไม่คอยเกียมใจมันกับกายหนาจะ
เอา
อ่า
ไปต่อ
กินพักได้หลายได้ออีหลาเด้อ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งบ่าวไอ้สุ
อย่าเลย
กินพักได้หลายได้ออีหลาเด้อ อย่ากินหลายตอนนะ หลายอายกิน
<laughs> กินผักในหลายๆไอ้สุกปะไอ้ไอ้ผู้สาวกินผักในหลายๆ
เผ็ดเนาะ
พักอันนี้
ตอนให้อ้ายกินเพิ่นปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหมูข่อยกินเอง
อืมบักเอิกเป็นยังงงมะ
เออ
ไอ้เรื่องนี้จะพูดผู้ไอ้
เห็นอยู่บ่บักเอิก
แล้วไปกินเพิกกันมาจ้ะแล้วไปกินพักกันมาจ้ะ
ซี่ผู้
มากินที่พัก
โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
พักไรแหละพักไร
จะได้คักอยู่บ่แม่
เคยเห็นแต่แซ่บแซ่บแซ่บ
เคย
พี่เพิ่น
สติดใจ
เว้าในคลิป
เอาพักมา
เลย
เป็นครั้งแรกของ
ใส่อีก
ก่อนๆหมู่น่ะพี่น้องที่คลิปไป
พ่อของแม่แล้วนี่ ผมเคยกิน
โอ้ย
กินพิซซ่าเพิ่นว่า
จักเสือ
แซ่บเด้
เออลองเอาหมูกระทะจักบาทแหน่เด้อเราบ่เคยกิน
อืม ลูกเต้าเอามาสู่กิน
เออจัดให้
โอ้ย
มื้อนี้
ตอนนี้ใจสิได้กิน
ผิดอันนี้ได้ป่ะ
เอาเอาเอาไข่ลงก็ไหล ในหม้อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ให้น้ำมันนัว
เนาะ
พี่เอาไปพุ่นเฮ้ย
จะบ่จะบ่ได้กินหัวขาวแดงแน่ๆเลย
หัว
เออ
โอ้ยนี่ก็อิ่ม
มันก็อิ่มเขาแหล้ว
ข่อยแห้งอีแม่เบาว่าข่อยอ้วนอ้วนอยู่
เอาเอา นี่
อ๋อ
กินไหมเอาตัวจากมาเขาอยาก
อ้วนเนาะ
เอาสวยด้วย
เหี่ย
เออบ่เหี่ย
ยังอีกล่ะ
อ๋อ
เอาเอา
เอออ๋อขอบใจลูกขอบใจ
เออกินอะไร
โอ้
ได้
มาเด้อมาเด้อมื้อนี้ยั่วน้ำลาย
จนบางน้อยเด้
ผู้สมหอ
พ่อแม่พี่น้อง
จนบางน้อยกินได้
เด้
<laughs> กินแล้วแหละข้อย
ไม่อยาก
บ่อยากนะ บ่คิดอยาก เพราะว่า
กินได้เหมือนได้กับเบื่อวะ
อืม
ข่อยว่าจิโดนทุนได้เลย
ประมาณพัดอันกี่ตัววะ
มัน ท้องแปรปรวนเนี่ยก็บ่อยากปานใด
เฮ้ยตัวอยู่ได้หรือเออผมว่า
ไปนี่กันน้อง
เข้มน้องหมดเลย
บัว
ว่าใหญ่พุ่น
มันใหญ่สิ
มันตาไปจาก
ผมมีใครใส่
บ่ได้
แค่ฝีมือเชฟได้นี่เชฟสิง
บ่
เชฟสิงเชฟซุกเชฟต่อย
ตัวนี้ย่างมันจะมาหอดหน่อย
เอาให้น้ำมันเป็น
ย่างบ่นี่หรือว่า
อันนี้คั่วเนาะ
เฮ้ยอย่างเลย
เล็กบ่
เดี๋ยวพี่น้องนี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
กินเลย
มันเตาเหล็กเตาเตาเหล็กยังวะเตายังวะ
ให้เบิ่งบรรยากาศก่อน บรรยากาศรอบๆบ้านเนาะ
ค่ะ
โอ้ บรรยากาศยามแลง ไปดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
ต้นไม้เด่นกินบ่
เบิ่งให้เบิ่ง
น้ำเขา
มูกินนั่งมือยืนบนหน้าน้อยเนาะ
เอาโอเคไปจิบเลย
ใจกินกินบ่ได้กินมันเข้ามัน
รอบๆเพื่อนเนาะ จะหน่อยไฟเขาหน้าแล้วก็
มาได้ผักเลย
เพิ่นสิอยู่หน้าแหล้วพี่น้องเอ้ย
มาตีเจ้า
เพราะว่าอยู่นี่มันคับแคบเนาะทาง
กินอยู่หน้า
ทางรถก็บ่ค่อยอันนี้
มันนั่งก็ได้
ที่มันก็ทุกได้นี่ถ้ามาตักแต่ทำไม
ซุปได้นี่ตายเสีย
แม่เจ้า
ซุปได้นี่
ซุกกับว่าอันนี้
ย่างไข่ไว้ให้มันเหลืองนะ
อืม
ไข่
มักใส่
ไข่ของไข่ตรงไหน
ใจเย็นใจเย็น ไปกินกันหมด
เอากินไว้ไร
เบิ่งกันโดนๆเด้อพี่น้องต่อมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ
ว่ามันกินได้แต่อิ่มได้เด้อ มันต้องใส่เวลา
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
มีปอกแล้วใส่
อ้าว
มีปอกนะ
มีปอก
โอ้ยหามาปอกมันเป็นยัง
อะไรเนี่ย
เออปอกนี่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 ปอกก็พอแล้วเนี่ยเจ้า
นี่
เออ
จริงเหรอ
เอาเอากล้องเขาบ่ปอกเลย
นั่นไม่จับจองไหมนะ
เอา
ตักยามาอะไรชี้หามือแล้วมันจะอยากจุดจุดแล้วแบบนี้
เอาตัวน่ะ เอาบ่เอาเลย เอาต้องสี่
ชี้หามือเลยบ่
โอ้ยกินได้แล้วเขาอ่ะ
โอ้คันเฮาพริกง่ายใหม่เนาะ
ใช่เอากูกินนั่นน้อยเอ้ย
<laughs> อ้าวกินคำใหญ่ๆเบิ่งให้
นั่น เอ อให้แม่กินคำใหญ
อ่า
่ๆเจ้าเขาให้
ครับร้ายครับร้าย
อืมแต่ขอบขอบคุณหน้าทางฝั่งไทยแต่เพิ่น
กิน แซ่บ เออขอบคุณเพิ่นนะ
อ่าสนับสนุนคลิปนี้เนาะ
อืม
ขอบคุณเด้อ
เพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ให้พอเราได้กินในอดีต
ครั้งแรกของเพิ่นเนาะ
บ่ได้บ่เคยกินจากเทือ
ครั้งแรกของเบาค่า
เออ
ขอบคุณที่หลายๆเออ
ไว้ให้หนูคุณค่าคุณค่าขอบคุณค่า
อืมอืม
แซ่บอยู่อะไร
แซ่บแซ่บ
แบบถึกปากอยู่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยอร่อย
เจ้านาย
อร่อยมาก
อร่อยถึกปาก
เอา นี่ กินกับนี่มันยังแซ่บ
เออเออ
แป๊บซี่
บูมมันนะเข้าไปเลยกับแป๊บซี่เข้าไป
ต้มไก่กับจำนี่เป็นยังจิบอะไรให้อร่อย
โอ้โห จริง โอ้โห
อะไรกันอยู่ชวนหมักแตงเนาะมือนั้นว่าสะอีกสะอีกเนี่ย
ตอนเขาคือเขาคือสิเข้าไปเนาะ
ตัวไหน
เขาได้พลาดเดี๋ยวหัวเด้อ
วิธีเอาไป
ส่วนมักแตงเนี่ยมันเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิดหยามเลย
เอาไปหุ่นเขาคือสิเขาคือสิเข้าไปเนี่ยตัวเขาตาย หมูห้องมูจักขีดเลย
อาหำ
มีคนตาย
ฮะ
ไอ้ครับทุกเป็นผู้ร้าย
เฮ็ด
น่าเดี๋ยวเห็นไหนมา
กินนาตีบจะมายอมใจน้อย
สองคนนั่นแหละสาวสองคนนั่นแหละบ่เห็นจับใส่ปากจักเถื่อ จะว่าเคินบ่าวคำสิงบ่าวตัวอีกว่าจัก
อย่าเพิ่มไปเด้อ
จะสิแนบหลายตี้บ่าวตัวอีกแนบแต่ผู้สาว เขาก็เคินแหละเฮ้ย
เอาแบ่งกันคนละอัน
ไม่แน่ภาษาไปแน่ไป
ผักหลายผักหลาย
หมอเตยว่ามีเหตุผลเลย
เคยกินจักเสือ ผักอันนี้เลย
เสียใจเลยบางอย่างได้ปะได้ปะละอ้าวได้ปะ
ยุบใส่อีกเป็นยังผัก
ภาพก็สิบ่แจ้งมาแล้วเนาะเพราะ
กินเดียวจังโดน
มันเริ่มค่ำแล้วเนาะ
อืม เอาคำซุปเอา
ทุบทุบไข่ใส่เข้าไป
มาเอาอีกบ่
เอาหยุดก่อน
เติมให้ อีกก่อน
กินหมูกระทะก่อน
เอาตักขึ้นแม่เอาเอาบ่วงตักขึ้น
มันซ้ำเป็กวะ
จะน้ำมันสิใหม่เฮ้ย
แม่ตัวเอง ตักขึ้นแม่จะเอาไข่ลงแต่ก็จะเอาพักลงเล้ยพร้อมกัน
โอ นี่เนาะ
ใส่น้ำแข็ง
มันจะ มันจะขุ่นดี
เอาวางตักแม่
บ่เคยกินจ้าเกลือเลยครับผม จ้างอะไร
ตัวนี้กับอันนั้นเออก็มาเพียตัวนี้ว่าขากกว่ากันเนาะเอา
เอาวางตักอะไรบอก
ฮะ
ถามพ่อกับแม่เพิ่นเอา
ตัวนี้แหละครับตัวนี้แหละครับ
ความจริง
ขัด
เอา
ตัวนี้ขากกว่า
คนเลย
เออ
ขัดคนละแนวขัดคือกันเบิด
ขากขากคนคนละแนวเนาะ
อืม อืม
เอาบ่เคยกินจักเกลือตัวนี้คักนะเออบ่เคย
หมอนี่ก็บ่เคยเห็นเห็นแต่เดียว
เอามาแล้ว
เอาเลยเอา
อืม
กินกิน ลูกเจ้าเอามาสู่กินกิน
อืม
นี่แหละ
จนท้องแตก
เอาใส่อีกเป็นยังหนัง
กินกันหน่อย
อืมเอาไป
บ่สุก
อืม
ใส่อยู่บ่หนัง
บ่พอใส่กันไหนนะ
โอ
พอดี
เอา
้
หมออันนี้มันยากยากในลายเนาะแล้วก็
กินเฮ็ดเอาใช่เลยน้ำจิ้มฮะ
ใส่
มันสมน้ำ
กินแบบทั่วถึงกัน เอ้า
เอาอีกนะ
ระวังปลั๊กไฟเด้อ
เออ
มี safety อยู่บ่ล่ะ
เอามันถือว่าไฟ
ดูดิว่าเนาะ
ถ้ามี safety บ่ย่านดอก
อียังเซ็ต
บ่มีดอก
เซฟตี้คาร์ด
แบบว่ามันตัดเองหั่นเด้
ที่ครับ
เซฟตี้
safety
เซฟตี้
คาร์ด
บ่มีดอก
คัทนั่นเด้
อืมลวกปากกู
เคยมา safety มัน
บ่มีดอก อืม ใส่แหน่ว่าอยากใส่มันก็บ่มีเงินที่รักเอามา
อืม
เขาใส่เท่าไหร่วะตะกี้วะ
เอาลงอยู่ว่ากินหมอตัวนี้กินอยู่บ่นี่หอม
ว่า
อืมบ่ใส่ดอกเข้าบ่มา
อยู่เลย มาเอาออก
พักตัวนั้นได้ครับเนาะ
เอามากินดิบเป็นยังวะ
เอา
เอามาหำ
อีสั่ง
พักตัวนั้นได้ครับ
มากูจะกิน
เออ
ยังอีแต่จะบะหมี่เนี่ยมันเสร็จแล้ว
อืม
ขอว่าใส่อันนั้นหอมแล้วขอว่า
นี่ละหอม
เออ
เดี๋ยวแต่คนมักบางใครมักมัน
หอม
เอาไปมากๆเลย
เอาแต่
ใส่ยังหน่อยนะก่อนใส่หน่อย
บ่ใส่ดอกบ่ใส่ดอก
โอ้
ใส่หน่อยอืม
อืม
พักบัวค่ะ
ใส่น้อยหนึง มักก็บ่มักเป็นซ้ำกันนะ
โอ้ยพวกนี้ไม่ให้กินว่ะ
แต่ แต่แน่บ่ใช่แน่
เออ
จะมาอมแขว
สองคนเลย
ตาสุก
ท่านได้ดู
กินได้ลูกกินได้สิอยากอายอีหยังอีหยัง
สิขีมมาได้กับบ่ซิงบ่ตัวเอาไปเนาะ
คิมคิมให้ในตี ไอ้ซุกก็ดิ
ฮะ
ขีมไปได้มันบ่ทันสุกตัวก็ดี
คอยคอยว่าท่านเอาไว้อยู่เบื้องคอยว่าท่านเอาแล้วคอยเอาอยู่ดุ่มคน
อืม
มันบ่ทันสุกตัวใดก็ดีอ้าวเอออ้ายบ่กินก็ได้นะหยิบมา
อืม
โด
เยี่ยมเลย กินแล้ว
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอบอุ่นเนาะกินหลายคน
เพราะอันนั้นที่ยังถือว่าอบอุ่นอยู่
อบอุ่น
บ่เอา
<laughs> อบเอานะ บรรยากาศก็ร้อนนี่แหละพี่น้องยามนี้ มันเอาเอา
เออแต่ว่ามันไม่เอา
กลางเว็นก็อยู่บ่ได้พี่น้อง
ไปเพื่ออันไปเออ
ไปเรียกไป
เลี้ยง เลี้ยง
เอามาอยู่
ไปไหน
มันไม่แรงเลย
สุดยอด
มันบ่เปิดบอกบอก
อืม พี่น้องเอ้ย
อีกมานะ
มาเด้อมาเด้อ
อีกมาพัก
คักหลายพี่น้องกินหลายคนแบบ แซ่บขนาด ตุนไข่ บาง
อันน่ะมาใส่เลย
หม้ออันนี้มันบ่ติดเนาะ บ่ติดไข่
ตีดคือกัน
บ่ติด
อุ้ย
ติดบ่
เด้
โอ้
มันบ่ได้ติดแต่ว่า
มาติวขวดเอาไว้
เขาเจ้าบ่กวาดออก
เบิ่ง
อ่านั่นที่กูสาร
ทางนี้คือมันปิ่นดังใส่ ก็
ยิ้มนะเด้
กินสองสามคำ
เจอไอ้ซุปเปาะนี่นะ
<laughs> บ่ได้ถ่ายเนาะไอ้ซุกป้อนเอาป้อนเอา
เออไอ้ซุกพอได้กินเนาะสองคนหมู่เพิ่นน่ะมีแต่อ้ายตักให้ไว้ไว้
จะได้นั่งซื่อๆบ่กินได้เถื่อเลย
เดี๋ยวพอมันแห้งยับออกไกลเนาะเป็นจังได
เออพออิ่มแล้วเออ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มได้แล้วอิ่มได้แล้ว
อิ่มแล้วลูกอยู่ดีไม่แห้งเออขอบใจ
<laughs> อิ่มข้าวอยู่ว่ากินแบบนี้บ่
เอออิ่มพักแล้ว กินทั้งเขาอีก
อืม
ขอบใจหลายๆเด้อ
นี่ไง แหน่เพิ่นเนาะ จะได้แซ่บอยู่บ่
เออแซ่บลูกแซ่บก็ <laughs> ขอบมุกขอบใจได้หลาย
<laughs> แซ่บอยู่เนาะ กินหลายอยู่เนาะแบบนี้เนาะแบบ
เออ
กินแล้วกินได้
บ่เคยกินก็ได้กินแซ่บได้
หมูกระทะ อืม คักหลายพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ให้ลูกอุปกรณ์ของเออ
ว่าเตยแห้ง อยู่เนาะพี่เนาะ
เอาอาจารย์ที่ไหน
อิ่มคือกันก่อน
อิ่มอยู่บ่
อิ่มอิ่ม กินบ่หลายโดดหุ่นอยู่
โอ้ช่วงนี้ลดทุนวะเนี่ย ว้าวมีผู้สาวก็ลดทุนนะ
มีภาษาภาษาบ่เนาะ
<laughs>
เอาให้เราใส่ตัวนี้
อืม
เอาให้เราใส่ตัวนี้เอาให้เอาให้อ้ายอันนี้
ยัง ตัวไหน
เดี๋ยวเอามา
นี่บ่
นี่ไข่มึงนี่
เอ้โอ้ยมาแต่ไส
ปัตนะ
เขากินแนวของอาหารดีจากเขาบอกมา
มาบ่ให้
นึกว่าบ่อยู่บ่อยู่เพื่อนแล้วฮะ
สาวละ
อาหารย่างย่างไว้ให้ฮะ
เอาแม่แม่ขอบใจขอบใจ
<laughs> อ้าวจุฬาไอ้สายบ่ได้กินครับ
แต่ได้ใจเอาไปกูกินได้แล้วละกูละ
เอาให้มันกินตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ให้อ้ายตัวนั้น
เบิดแล้วพอ คนได้เนาะแล้วก็กิน
อ้ายตัวเอิก
พอดีแซ่บ
เอาใจกินตัวนี้เอา
กิโลกิโลแม่
เดี๋ยวต้นน่ะดูนี่ต้น
กินแล้วกินแล้ว
ขาไฟมันห่อนแล้ว
มาหรือเปล่าเลย
ฮะ
โอเค
มาอะไร
มาแต่สี่โมง
บอก
เออ
ออกไปนอนอยู่หน้ามันเหาะ
โอ้
นี่ไปบุ
หรือบ่เข้ามา
เอาลำแก้วไปตั้งเหตุ
ลงไปครับ
อ่ะมาคำจริงปิดคลิปให้เลย
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
<laughs> อิ่มอยู่อ่ะนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อิ่มอิ่มพี่น้องอิ่ม
ขอบมกขอบใจหลายๆ
อิ่มอิ่มแล้วก็
เอ็ม
ว่า
เห็นพ่อกับแม่พี่น้องก็
แม่กับพ่อเพิ่นนั่น
ยก
ดีใจ
แหละอิ่ม
ซองนี่
เนาะ
ก็ดีใจเลยเนาะ
พอกินยกซองอยู่นี่
เพิ่นบ่เคยกินหั้นนะ
อิ่มแห้งแล้วมื้อนี้
บ่เคยกินพอกินอีกยก
มื้อนี้
อิ่มอะไรอะดอ
ซองนี่
เห็นแม่มันก็กินได้แบบเออก็คือแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาเดี๋ยวไป เก็บ
กินได้อยู่เนาะ
แซ่บอืมกินได้
แสบหลาย
กินหลายๆอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละพี่น้อง
อืม
แล้วเฮาก็สิ
เอา
นั่งเล่นจักหน่อยแล้วก็จังสิได้เมื่อเนาะ
อืม
ถือหมอเมื่อ <laughs> เหลือแต่หมอบัดนี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องทำมากก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้มาหน่อย เด้อพอกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
กินเบิดบ่จังฮุบใส่ฮุบใส่ไผสิกิน
เนี่ย